มีทางกั้นแล้วก็มีเลือดด้วยคราวนี้เอ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวิ่งเสียงอะไรวิ่ง โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Eleutheromania นะครับ ซึ่งมีความหมายว่าต้องการอิสรภาพนะครับ โอเค ถ้างั้นเรากดเริ่มกันเลยดีกว่า โอ้โห ภาพเกมนี้คือสวยจัดเลยนะครับ โอเคครับ ไหนดูซิ เราโผล่มาที่ไหนสักที่นะครับ แต่ว่ามีบันไดลงไปข้างล่างด้วย นี่ฉันอยู่ที่ไหนอะ นั่นน่ะสิ มืดขนาดนี้ มันมืดมาก ใช่ โอ้โห ทางไม่น่าไว้ใจเลยครับ บางทีฉันควรจะเก็บแท่งแสงสว่างนั่น โอ้ glow stick เก็บเลยแล้วกัน เก็บยังไงอะ กดคลิกซ้ายนะครับ เข้าไปอยู่ใน inventory เราแล้ว แต่ว่า กดใช้ยังไงเอ่ย อ๋อ กดตัว G โอเคครับ ถ้างั้นเราเดินหน้าต่อ ที่นี่อาจจะเป็นสถานีรถไฟนะครับ ดูจากลักษณะแล้ว Extra 40% off โอ้โห ถูกขนาดนี้ กดวิ่ง กดวิ่งได้นะครับ โอ้โห ทำไมผมวิ่งแล้วผมได้ยินเสียงแปลกๆเมื่อกี้ โอเคครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนี่ข้างหน้าอาจจะไม่ปลอดภัย พระเจ้าก็ช่วยแกไม่ได้ โอ้โห ห้ามเชื่อมั่นใคร ครับผม ข้างหน้ามีอะไรหรือเปล่าวะ เนี่ย พระเจ้าช่วยไม่ได้ ทุกคนตายหมดแล้ว โอ้ my god พระเจ้าช่วยไม่ได้เหมือนกัน โอเค ถ้างั้นเราวิ่งไหม อุ๊ย เลือด มีเลือดเพียบเลย ทางข้างหน้าคืออะไร อ๋อ มีประตู แล้วก็ มีศพนะครับ กดเซฟอัตโนมัติด้วย โอ้แต่กด E พีคได้นะเนี่ย มีกล้องวงจรปิด โอเค เปิดประตูไป โอ้โห ปิดให้ด้วย ขอบคุณครับ มีเลือดออกมาด้วย โอเคครับ ถ้างั้นเราเดินไปหารถไฟก่อนแล้วกัน มีทางอันนี้น่าจะไปไม่ได้นะ เปิดไม่ได้นะครับ ประตูไม่ขยับเลย ใช่ โอเค ถ้าอย่างนั้นเราขึ้นรถไฟก็ได้ กดเมาส์1โอเคครับ เพื่อกระโดดขึ้นไป <laughs> มีแท่งสติ๊กเพียบเลย นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น โอเค กดเก็บไปละ กดเก็บอีก อ๋อ แท่งเมื่อกี้หมดแล้วนะครับ แท่งไฟ คือมันหมดไวมากเหมือนกันนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมที่นี่มันร้าง ช่วยด้วย โอ้โห โอเคครับ เปิดประตูไปต่อ โอ้โห ถ้าจะเปิดประตูคือต้องกดที่ลูกบิดด้วยนะครับ กดประตูอย่างเดียวไม่ได้ ที่นี่มันไม่น่าไว้ใจเลย มีแท่งแสง อ๋อไม่ใช่ อ๋อ ถ้าเกิดว่า interact กับไดอารี่ครับ ก็คือกดไปที่ไดอารี่มันก็จะเป็นการ save ให้ อย่างนี้นี่เอง ทำให้ฝันเป็นจริง ฝันอะไรเอ่ย อุ๊ย พวกนี้มัน ศพเหรอ อ๋อ เราไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ แสดงว่า ให้กลับเหรอ ถอยหลังเหรอ กด save อีกรอบ ข้างหน้าจะมีอะไรรอหรือเปล่า โอเคครับ กดเปิดประตู โอ้ถ้างั้นเรา กลับไปที่แรกปะ อุ๊ย ซาวมา หวังว่าคงจะไม่มีอะไรขัดขาเราระหว่างลงหรือรถไฟสวนเอ้ย ตกใจ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ คือว่า ปกติมันมีทางไม่ใช่เหรอตรงเนี้ย ทางที่เรามาหายไปแล้วนะครับ งั้นแสดงว่าเนี่ยมีประตูนี้อยู่ แต่ทางที่เรามาเมื่อกี้หายไปอะไม่เป็นไรเข้าประตูนี้ก็ได้ มันล็อก เดี๋ยวนะ ฮัลโหลครับ ถ้ามันล็อกแล้วผมไปทางไหนต่อได้บ้าง คงไม่มีรถไฟพุ่งมานะ เนี่ยครับ ตอนแรกผมจำได้ว่ามีประตูอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ประตูมันหายไปละ โอเค ถ้างั้นเราอาจจะต้องเดินตรงไปเรื่อยๆ ผมวิ่งนะ เอ้ย แต่วิ่งมันมี stamina ด้วยนะครับ แสดงว่าเราไม่สามารถวิ่งได้นานมากนัก แต่ไฟผมใกล้จะหมดหรือยังอะคือไฟมันก็ไม่ได้ช่วยนะเนี่ย ฉันไม่คิดว่าทางนี้จะเป็นทางที่ถูกต้อง โอเคครับ ขอบคุณที่บอกนะ ไม่งั้นผมวิ่งไปไกลแล้วเมื่อกี้ ถ้างั้น มีอะไรที่เราทำได้มั่งอะ ประตูมันก็เปิดไม่ได้อะ หรือว่า จะต้องเข้าไปในรถไฟอีกรอบหรือเปล่า โอ้พระเจ้า ประตูไม่ขยับเหมือนเดิมเลย มันอาจจะมี something ก็ได้นะครับ โอ้โห ไฟดับอีก ผมเหลือแท่งสุดท้ายแล้วนี่ แย่ละ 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 สวยแล้วผม รถไฟมันแทบไม่สว่างเลยนะครับ แม่งเอ้ย เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย คือตอนนี้แท่งไฟผมใกล้จะหมดแล้ว แล้วผมก็ไม่เหลืออะไรแล้ว แล้วผมไปไหนไม่ได้ด้วย ไม่นะ ไฟหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว โอเคครับทุกคน หลังจากที่ผมติดอยู่ที่นี่มาเป็นเวลากว่า 15 นาที ผมก็เพิ่งรู้ว่า เอ้า มันมีกุญแจวางอยู่นี่หว่า อ้าวโถ่เอ้ย ผมติดอยู่15นาทีอะ <laughs> โดยไม่รู้เลยว่ามันมีกุญแจอยู่ก็ว่าอยู่ว่าแบบเฮ้ยทำไมเราไปต่อไม่ได้วะทำไมผมถึงติดอยู่ที่นี่ ผมงงมากผมแบบถึงขั้นรีเกมใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อเล่นใหม่เลยอะแล้วสุดท้ายผมก็ติดอยู่ที่เดิมจนผมได้รู้ว่าอ๋อ มันมีกุญแจนี่หว่า โอเคครับครั้งนี้ก็ผมน่าจะได้เปิดประตูนี้แล้วล่ะ โอ้ โง่จริงๆเลย puzzle ก็ไม่ใช่นะผมแค่ไม่รู้เรื่องเอง อุ๊ย ไม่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 เดี๋ยวก่อนนะนี่มันเป็นไปไม่ได้ เลือดเพียบเลยครับ และดูจากลักษณะแล้วคือที่แรกที่เรามาเลยครับ ห้ามจับใช่ไหม โอเคครับ เสียงเพลงก็บิ้วมาคือมันเป็นที่แรกที่เรามานะครับ ที่เราเดินลงมาข้างล่างนะครับ ถ้างั้นถ้ามันเหมือนเดิมทุกอย่างแสดงว่าเราวิ่งได้ใช่ไหม ไม่น่ามีอะไรข้างหน้าเนาะ น่ากลัวเกิน พระเจ้าก็ช่วยไม่ได้เหมือนเดิมเลย ข้างหน้ามีอะไรไหมสวัสดีครับ เฮ้ยผมว่าผมอาจจะต้องเก็บ stamina ไว้วิ่งก็ได้เพราะว่า มันอาจจะให้เราวิ่งหนีจากอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ ไม่เป็นไรวิ่งไปก่อนแล้วกัน โอเคเจอประตูครับแต่ว่า ศพหายไปแล้ว ไม่มีหรอกความยุติธรรมการล้างแค้น โอ้โห ตกใจคือเมื่อกี้เสียงฮูเนี่ยไม่ใช่เสียงผมนะครับเสียงตัวละครในเกม โอ้โห คือรถไฟไม่ตกใจหรอกตกใจเสียงคนนี่แหละ โอ้กรี๊ดอะไรขนาดนั้นข้างหน้าอุ๊ย ทำไมถึง นั่นน่ะสิ โอเค ผมรู้สึกว่ามีไฟฉายปะมองจากไกลๆ อาจจะเป็นไฟฉายให้เราเก็บก็ได้นะครับบางทีฉันไม่ควรจะข้ามเส้น แต่ฉันต้องการไฟฉายนั่นใช่เอามา เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถไฟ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  อะไรอะอ๋อนี่ไง โอ้โหตกใจเปล่าเลยคือ ถึงมันจะ เสียหายไปบ้างแต่มันใช้ได้ผล สว่างขึ้นเยอะขอบคุณครับ โอ้โห โอเคครับถ้างั้นเราก็ เดินไปตามทางนะ ที่เก่าเราบ้านที่ เปิดกลับไปไม่ได้แล้วนะครับ แล้วตรงเนี้ย โอเคมันติดอยู่ แสดงว่าให้เราเดินไปตามทางเนาะ โอเคถ้างั้นเราวิ่ง วิ่งน่าจะไม่มีอะไรเสียหายแต่ว่าทำไมมีเลือดเยอะเลย สวัสดีครับข้างหน้า มันทั้งมืดแล้วไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรที่แบบโผล่มาแบ้ผมหรือ <laughs> อันนี้สไลเดอร์ปะถ้าผมตกลงไปอะ สไลด์สไลด์ ตายเป็นตายอย่างนี้ อะ มีสัญลักษณ์ขึ้นมานะครับ แสดงว่าเราอาจจะ นั่นไง ที่นี่ ที่ไหน ทำไม ตามันเบลอ โอเคครับ คือเราตื่นมาอีกทีนึง คืออยู่อีกที่หนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่เราสไลเดอร์ลงไป กด แท็บเพื่อดูไดอารี่ที่อัปเดตนะครับ โอเค แล้วก็หายา แล้วก็ แหล่งที่จุดไฟนะครับ ก็คือพวกไฟฉาย แท่ง stick อะไรก็ได้ อันนี้อะไรอ่ะ มัน save อัตโนมัติแล้วนะครับ มีอะไรที่ใช้มาเป็นไฟได้ไหม อันนี้อะไรอ่ะ อาจจะช่วยได้ก็ได้ เอ้า ไดอารี่ซะงั้น save ถ้างั้นผมต้องหายาเนาะ หาจากไหนดีครับ อ้าวนี่คุณ ไม่อยากได้กุญแจ คุณได้ cupboard key เนี่ยนะ กุญแจ cupboard ครับ โอเค แล้วผมจะหายาจากไหนอะ มียาไหมอะ อันนี้ ได้ไฟแล้ว โห ช่วยได้เยอะเลย กด V ทำไมปุ่มมันไม่เหมือนกันสักอันเลย กด V เพื่อเปิดไฟแช็ค แล้วยาอยู่ไหนครับ อันนี้ถุงมือไม่ใช่ โอ้โห จอแม่งเดินยากมากครับ นี่ไง อย่าบอกนะว่ามียาอยู่ ไม่มีเลยนี่หว่า อ๋อ โอเคครับ หลังจากที่หาตั้งนานก็คือให้เราเอากุญแจเนี่ยครับ มาไขตรงนี้ โอ้โห แล้วใครจะรู้เนี่ย โอเคครับ กดเก็บขึ้นมาแล้ว แล้วกดใช้ยังไงเอ่ย นี่มันเสียงอะไรอ่ะ ดังมากเลย ฉันควรจะปิดก่อนที่หัวจะระเบิด เอาใครเคาะวะ อะไรอ่ะ กินข้าวเสร็จแล้วล้างจานเองครับ ว่าแต่เรากดกินยายังไง อ๋อ นี่ไง กดแท็บนะครับ เพื่อที่จะกินยา นี่ไง กดกิน นี่ไงคลิกซ้าย โอเค โอ้โห ดีขึ้นเยอะ ดีขึ้นเยอะจริงๆ นี่ไง เอ้า what คือเหมือนจะให้กุญแจแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆ แล้วก็ แม่งเล่นลิ้นซะละ กดเปิดได้ปะ กดเปิดไม่ได้ โอเค แล้วแต่ ถ้างั้นเรา โอ้ จะมีอะไรข้างนอกไหม เปิดไม่ได้ สวัสดีครับ มีใครอยู่ข้างนอกไหม ไม่มี ไม่มีอะไรเลย เอ้า เฮ้ย ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ มันเปิดตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วเป็นทางยาวด้วย เสียงหมาเห่า เคาะกระจก ฮัลโหล ใครเหรอครับ ลม อ๋อนี่ไงลม รู้สึกดีมาก แสดงว่าน่าจะเป็นทางออกปะ สวยเลย สวยเลย ฉันจะต้องหนีจากที่นี่ให้ได้ มาทางนี้สิ ทางไหนวะ ทางนี้เหรอ ออกก็ออก อิสรภาพ คุณได้ยินเสียง จากอีกทางด้านหนึ่ง คุณไม่ควรจะออกไปจากที่นี่ จริงเหรอ เออ <laughs> โอเคครับ ผมไม่ควรออกจริงด้วย เอาละทีนี้ตามเสียงฉันมา โอ้โห ไอเลย เรา ลุกลุก โอ้ย อันนี้เรากลับมาที่เดิมนะครับ ก็คือในห้อง โอเค เปิดประตูใหม่ได้ เขาบอกให้เราตามเสียงไป แสดงว่าเสียงน่าจะอยู่ด้านตรงข้ามกับเมื่อกี้นะครับ ก็คือด้านซ้าย ทางนี้นี่เอง ผมตามคุณไปนะ หวังว่าคุณจะไม่ทำอะไร ฮะ ทำไมมีประตูเหมือนที่สถานีรถไฟเลยอะ โอ้ กลับมาที่เดิม คราวนี้รถไฟพุ่งมาปะวะ ไม่มีครับ โอเค ปิด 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 อะไรอะ เสียงอะไร เสียงอะไร ผมต้องทำอะไรอะ ถามจริง โอ้โห ผมขอทำใจแป๊บนึงนะครับ โอเค โอเค ถ้างั้นเราไป เอาเฮ้ย ไฟฉายอะ ไฟฉายหมด โอ้โห ถามจริง ไฟฉายก็หมด ผมทำใจนานเกินไปหรือเปล่า แสดงว่าเราต้องวิ่งในความมืดเลยดิ โอ้โห ไม่ใช่ไฟฉายนะครับ เอาใหม่ ไฟแช็ก โอเค นั่นไง ไฟแช็ก โอเคเลย โอเคเลย เก็บ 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 เก็บมา ได้ใช้ละ ได้ใช้ละ ไปทางไหนอะ ขึ้นข้างบนเนาะ เอา ไปไม่ได้ด้วย ถ้างั้น โอเคครับ เราจะต้องกลับไปทางเมื่อกี้ มันเสียหาย แต่ว่ามันยังใช้ได้อยู่ ถูกต้อง ถ้างั้นแสดงว่าผมคิดว่านะ อาจจะกลับทางเดิมไม่ได้แล้ว ติด โอเคครับ ถ้างั้นเราก็ต้องวิ่งไปข้างหน้าก็คือทางนี้ที่ถูกต้อง สวัสดีครับ คงไม่มีอะไรมาโผล่ข้างหน้าใช่ไหม แล้วทำไม <laughs> ทางรถไฟมันถึงได้คดเคี้ยว อุ๊ย คุณรู้สึกเจ็บที่หน้าอก เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมเราเจ็บหน้าอก โอเคครับ เราวิ่งไปต่อ โอ้โห ทางมืดมาก ทางยาว คุณ ความเจ็บปวดในอกของคุณเพิ่มขึ้นอย่างมาก มีทางกั้นแล้วก็มีเลือดด้วยคราวนี้เอ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวิ่ง เสียงอะไรวิ่ง อะไรวิ่งตามมา ไม่รู้ว่าผมวิ่งแล้ว ผมวิ่งแล้ว ฮ่าฮ่า ขำอะไรครับ เราเจ็บหน้าอกนะครับ เป็นอะไรไหม เรียบร้อย เราตายหรือเปล่า โอเคครับ จบ demo แล้ว โอ้ยในที่สุด โอเคครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อีก อย่าลืมกด like Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ